ระยะสุดท้ายนี่คือผมฝืนเต็มที่แล้วครับหมดแล้ว ตอนแรกหมดแล้วครับแต่ฝืนอีกนิดนึงแล้ววิ่งยาวเลยครับ
เราต้องพยายามฝืนฝืน เราต้องวิ่งเก็บระยะเก็บระยะเก็บระยะตรงนี้ตอนนี้ระยะเราเราที่วิ่งแต่มันค่อนข้างแคบ
ตีสาม
อย่างน้อยสาม
เช้าอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็งานมารับก็ไม่แล้วหมอ
ช่วงแปดร้อยในเวลาเวลาก็โอเคนะ เวลา เวลามามาช่วงเจ็ดแปดร้อยอะดีแล้วนะ step นี้ดีแล้ว ถ้าแรงไม่หมดสามารถอัดได้สองถึงสามร้อยเมตร บึ้มไปเลยเนี่ยช่วงนี้ รอบสุดท้ายไปได้เลยแต่แรงเรายังไม่ดีพอแต่ก็มีเวลานะแก้มือใหม่นะแก้มือ
ไอ้แว่นกับไอ้ติ๊บ
นะ
เล่นกับไอ้ลิสลงห้านี่
เพิ่ง วิ่งครั้งแรกในรอบปีในรอบปี
มาส่งไอ้แว่นนี่แหละ
ก็ถือว่าเวลาก็ ไปได้นะไปได้
เนี่ยมาส่งที่บ้านครัว
เดี๋ยวต้องวัดวัดใหม่อีกรอบนึงเพราะวันนี้เป็น วัดครั้งแรก test ครั้งแรก
หัวลากยังสดใสอยู่เลยโอ้โห
ฮะ
กำลังได้เครื่องอยู่เลย
นั่นไงบอกแล้วว่าอย่าเอารถอีแตงไปลากรถเก๋ง
ไอ้ติ๊บไม่ต้อง
นั่นไงอ่ะ
อ๋อกับช้าไอ้แว่นบอกช้าพี่
ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยไหนนะ ร้อยโลเนี่ย
นะ เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปกัน
บ้านเรานะ
จะให้ ไปอยากไป ไอ้น้อง วันศุกร์กลับบ้านวันอาทิตย์บ่ายต้องไปแล้ว
พามาก็ร้อง
ไอ้ไม่พาไม่หรอกแต่ว่าถ้าไปวันวันจันทร์ก็ออกได้เป็น